ชมเจ้าเงา โสพัดตัง ราชธิดา คนละเด่นณ อุทยาน ลมเย็น ชวนกันมาเล่น เดินเที่ยว เพราะยามเย็น เกณฑ์กะ หวังพบ ป่ายะ สุกรีง พอยอดคนพล คนดี เคยมาที่นี่ เดียวเดียว ถ้าคือชื่อ ว่าผู้ชาย เรารัก เขาได้ คนเดียว
ของอย่างนี้มันก็ไม่แน่ไม่น นะเพคะ ผู้ชายเนี่ยไว้ใจไม่ค่อยได้หรอกจะรักเราจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ต้องเจรจานะ
เจ้าดารังวดี ฉันตามพี่มาเดิน เที่ยว กัน จนเพลิน พอน้องบังเอิญ มาเอี่ยว พอมีหวัง หาจังหวะ พบพี่ตัง ลังยา เขาเป็น
เหมือนกันเลย
ผู้ชาย ใจกล้า ที่เคยมา พูดเกี่ยว ถึงไม่ใช่หญิง จอมแก่น ก็รักเขาแน่น เป็นเกลียว
โบราณเขาว่าที่ไหนมีรัก ที่นั่นก็มีทุกข์อยู่ใกล้ คงจะประหนึ่งข้าพเจ้าแล้วก็น้องเจ้ากระมังดาราวดี
เสด็จพี่ไปคะ หม่อมฉันเนี่ยมองแววตาเสด็จพี่แล้ว อยากจะถามเสด็จพี่สักครั้งหนึ่ง
อะไรจ๊ะ
เสด็จพี่ตั้งใจรอใครอยู่ไหม เพคะ
น้องหญิง
ของอย่างนี้คงไม่ต้องบอกแล้วมั้งพี่คะเฝ้ารอทุกวันเลยอ่ะ
สายตาของเสด็จพี่มันบ่งบอกนะเพคะ
แล้วน้องเจ้าคิดว่าดวงตาของเจ้านั้นน่ะซ่อนความรู้สึกของตัวเองได้เช่นนั้นเหรอเจ้าก็คงจะรอเขาด้วยเช่นกระมัง
เสด็จพี่ ป่านชะนี้แล้ว ตะลองยายังไม่มาหาหม่อมฉันอีกแล้วเพคะ
แต่ว่าตอนนี้เห็นว่าเกิดศึกสงคราม ไม่รู้ว่าการศึกจะเป็นเช่นไร ขอส่งกำลังใจไปช่วย พี่ท่านปายสุกรีเป็นผู้เก่งกล้าสามารถ คิดว่าการศึกต้องชัยชนะแน่นอนน้องหญิงว่าเช่นไรจ๊ะ
แต่ลาวดีเองก็ขอให้คุณพระเนี่ยคุ้มครองพี่ตะลองยาให้มีชัยชนะกลับมาด้วยเพคะ
แหม
แม่นางกำนัน
ช่วยอวยพรกันใหญ่เลยนะเพคะ
ไปเก็บดอกไม้นะ ไว้ร้อยพวงมาลัย
เดี๋ยวก็ต้องมาตามนัด
ได้บูชาพระ
สวยๆทั้งนั้นเลย
ทำไม ใจร้อนเนี่ย
ใจเย็นๆอย่าวู่วาม ฉันรู้ดีว่าตอนนี้ผู้หญิงทั้งสองอยู่ข้างใน ฉันเสียสละให้ ฉันชอบในที่มืด นายชอบในที่แจ้ง เดี๋ยวเอา แยกกันไป ดีไหม หรือเราจะรวมกันทีเดียวเลย
จะสวิงกิ้งเหรอ ธรรมดาเราสองคนน่ะไปไหนไปด้วยกัน
ใช่
แต่เรื่องแบบนี้เนี่ย
มันต้องแยกเดี่ยว
ดี มากที่เพื่อนรู้ใจ
แยกเดี่ยว
หลบไปอยู่ศูนย์เล็กก่อนแล้วกัน
นางข้าหลวง
เดี๋ยวส่งสัญญาณก่อน
ไปเก็บดอกไม้นะไปร้อยพวงมาลัยไหว้พระ
ถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันจะนำทีมนางข้าหลวงไปเก็บดอกไม้เองนะเพคะ เดี๋ยวจะได้ถึงเวลามีคนมาหาฟ้าหญิงหม่อมฉันจะไม่ต้องเกะกะสายตา
หมั่นไส้นะ
ทุนราเพคะ
รู้ดีซะจริงเชียว
ไปเด็กๆ
ซิกมีไหมซิกอะ
ดาราวดี
ตะลองยา
กุ๊กกุ๊กกู
มีใครมาแน่
หม่อมฉันทูลลานะเพคะเสด็จพี่
ส่งซิกส่งซิก
น้องหญิงไปเลยเหรอ
หม่อมฉันต้องไปเคลียร์ภารกิจก่อนไหมคะ
ทิ้งพี่เลยเหรอน้อง ท่านปริยสุกรี ท่านกลับมาแล้ว
ข้าพเจ้ากลับมาแล้ว
ท่านเป็นเช่นไรบ้างข้าพเจ้าเป็นห่วงท่านแทบแย่
ข้าพเจ้าปลอดภัยดี ข้าพเจ้าพยายามรักษาเนื้อรักษาตัวเพื่อกลับมาพบแม่นาง
ท่านช่างเจรจานะ
คิดถึงข้าพเจ้าบ้างหรือเปล่า นับเวลา ลอยเลื่อน ไป7 เดือนกว่า
ยังไม่ถึงปีสักหน่อย
หม่อมฉันไม่ได้พบหน้า เลยแม่มหาจำเริญ
ร้ายนักนะ
พี่ต้องไปกิน กลางดอน พี่ต้อง ไปนอน กลางดง เฝ้าคลำคลวน ถึงนวลละหง ยามอยู่ในดง ห่างเหิน แม่คิ้วโกง เอวกลึง พี่คิดถึง เหลือเกิน ข้าพเจ้าจากไปตั้ง7 เดือน แม้ข้าพเจ้าได้กอดได้ชมเชยให้สมกับความที่ข้าพเจ้าคิดถึงเถอะนะ
ช่างปากหวาน ไป น้ำอ้อย อยากมาสำอ้อย เอ่ยอ้าง ดูช่างรำพัน สรรสร้าง มาเอ่ยอ้าง สรรเสริญ มักเสร็จศึก ทูลขอ เสด็จพ่อ คงอภัย ไม่ป้องปก ยก ให้ถ้าพี่ ไม่ไป ห่างเหิน หรือจะ ไปชาย ชมชื่น กับ หญิงอื่น ก็เชิญ จะรอได้หรือเปล่า
พี่คนใจซื่อ ถือช่าง
หญิงในวังก็งามนักมากมาย
อย่ารับสั่ง ประชด ยิ่งทั่วเมือง ทั้งหมด มาปรากฏ ขอเมิน
ถ้าพี่รักเดียว ใจเดียว รออีกประเดี๋ยว คงได้
เพียงเอ่ยปาก ว่าจะให้ กระหม่อมจะไม่ ห่างเหิน
เมื่อการศึก เสร็จสับ พี่คง ได้กลับ มากอด
เกรงรอไป ไม่ตลอด เพราะอยากจะกอด
ปล่อยนะ
เหลือเกิน
เดี๋ยวคนมาเห็น น้องสุกรีนี่ลุ่มล่ามใหญ่แล้วนะ
ไม่มีใครเห็นหรอก
นี่
สถานที่นี้เราอยู่กันเพียงสองคนเท่านั้น
แต่มันน่าเกลียด อย่า ใจเร็ว ด่วนได้ นี่โบราณไว ไม่ค่อยดี
เจ้าปายะ สุกรี
จะทำแบบนี้นะ
ขอรออย่างนี้ นานเนิ่น ทั้งปัจจุบัน และอดีต จะไม่ให้ผิด ทางเดิน สถานที่นี้ ไม่ค่อยเหมาะ เราไปคุยกันสถานที่ที่เราเคยคุยกันดีไหมไปคุยกันต่อนะ
มองดาวสกาวกลาดเกลื่อน มองเดือนลอยคู่จันทรา กระต่ายน้อยคอยรอท่า จันทราช่วยมาช่วยที
มาขอว่ารอจันทรา ก็ตายจ้าช่างหน้าปราณี ฟังนพรัตน์คนดี พาที่ไพเราะหนักหนา
เห็นใจโปรดได้ของแถม หอมแก้มน้องแอมปริญญา เห็นใจโปรดได้เมตตา พี่มาเพราะว่าโดนใจ
ฟังเสียงสำเนียงขับกล่อม ไม้หอมจะหอมแค่ไหน แสนเพลินยามเดินชิดไกล มันไม้จะได้ เคลียร์คลอ
ดวงจันทร์โปรดเป็นขวัญใจ อย่าให้กระต่ายเฝ้ารอ ไม่ใช่ถ้อยคำเยินยอ ไม่ขอ รักลางห่างไกล โอ้ กระต่าย มีใจรักมัน รักดวงจันทร์ เท่าดวงใจ อยากเชยชม ให้สมหรือไทยถึงจุดหมาย กระต่ายอ้อนจันทร์ ขอหอมสักทีนะคิดถึงเหลือเกิน
ใจเย็นๆก่อนได้ไหมพี่ตะลองยา อย่าเพิ่งวู่วาม หากใครมาเห็นเข้าเนี่ย ฉันจะอายคนอื่นเขานะ
โอจันเจ้าข้า ช่วยลอยมาสักหน่อย อย่าให้คอยชะมอยตาฟัน หมดทั้งใจมอบให้ดวงจันทร์ ทุกคืนวัน มันไม่ไหว ไม่มีใครอยู่วันนี้มีเราสองคน ปายะสุกีป่านี้คงจะเรียบร้อยไปแล้ว
พี่รักน้อง โอ้โห หมายปองเป็นคู่ อยากจะอยู่เป็นคู่ร่วมกายเป็นคู่รักแท้ ไม่แปรเปลี่ยนไป ให้ความสดใส ไม่สิ้นสางเศร้า
โอจันเจ้าเอ๋ย ก่อนเคยแนบข้าง รักไม่จาง นางแก้มขาว รักของพี่ นี้นั้นเรา ที่คอยเฝ้า ที่ทุ่มเท โอ้แม่จันทราน้องอย่าใจดำกระต่ายร้องกระต่ายลำอย่าลำลวนเล ไม่มีพิษภัย คนไทยทั้งเพ ที่เป็นลิเก ไม่ร้อยเล่มารยาโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห ขอบคุณทั้งหญิงและชาย มากมายที่เดินทางมา มาชมพระเอกไชยา แฟนจ๋า ปรบมือให้ที
ขอหมากทานสักคำเลยแต่ก่อนจะ บรรทมไหน ขอกระจก พักนี้ทำไมหนุ่มนักนะ
เมื่อยามดึก เดือนดับ ย่องขยับ เยื้องย่าง มาถึงราชบัลลังก์ แสนสดชื่นรื่นรม เห็นฉากแพลงและพับ ดูสลับ เรียงราย สลับแสง ด้วยแสงไฟ ดูสดใส เหมาะสม แล้วเปิดผ่าน ม่านทอง มาถึงห้อง บรรทม แล้วเข้าประชิด ติดต้น พระเจ้ามนเทียนทอง นี่ไหนก็มังถึงห้อง จำเราจะต้อง หักโหม มือก็ชูงดาบลา นี่เราจะฆ่าคนหลับ มายืนหัวใจ ไหววับ สุดจะบังคับ ใจคม ทุกคนจะกรน ว่ากล่าว จะกลายเป็นข่าว สังคม ทำเช่นนี้ไม่ดีแน่มัคคนายเอ้ย ทุกคนจะประนามเจ้าว่า เจ้าไม่ใช่ชายชาติทหาร ฆ่าได้แม้กระทั่งคนที่ไม่มีอาวุธอยู่ในมือ ฆ่าได้แม้กระทั่งคนที่กำลังหลับไหล ถ้าหากรู้ไปถึงไหนก็คงจะอายไปถึงนั่น พระเจ้ามนเทียนทอง ข้าพเจ้ามัคคนายต้องขออภัยต่อท่าน ข้าพเจ้าเป็นชายชาติทหารชาตินักรบจำเป็นต้องทำเพื่อชาติบ้านเมือง หากวันนี้ล่วงเกินท่าน ข้าพเจ้าต้องขออภัยด้วย